สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของต้นอ่อนทานตะวันงอกนะครับ ก็หลังจากที่ผมลงคลิปไป 2-3 คลิปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของต้นอ่อนทานตะวันนะครับ ก็มีเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนนะครับ ที่ให้ความสนใจนะครับ แล้วก็สอบถามมาเยอะมากนะครับ ในส่วนของขั้นตอนที่ผมส่งลงคลิปมาก่อนหน้านี้นะครับ EP 1นะครับ การ เพาะทานตะวันสำหรับมือใหม่นะครับ ตั้งแต่ต้นนะครับ จนไปถึงทับถาดนะครับ EP 2 ก็คือทับถาดแล้วก็คุมแสงนะครับ แล้วก็ปล่อยรับแสงนะครับ ลองเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็มี คลิปพิเศษอยู่คลิปหนึ่งคือเทคนิคเกี่ยวกับเรื่องของการตัดนะครับ ตัดต้นอ่อนทานตะวันยังไงไม่ให้ มันช้ำแล้วเก็บได้นานนะครับ เพราะนั้นนะครับวันนี้นะครับ หลังจากที่ผมลงคลิปไปแล้ว วันนี้ก็เลยจะมาคุยเรื่องของตัวปัญหาหลายๆท่านนะครับ หรือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เจอปัญหาเกี่ยวกับเชื้อรานะครับ ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ถึงวิธีการในการแก้แล้วก็ มารู้ถึงที่มาที่ไปของตัวเชื้อราว่ามันมาได้อย่างไรนะครับ เนาะอันนี้จะเป็นคำถามยอดฮิตนะครับที่ถามเข้ามาหลังไมค์สำหรับผม แต่อย่างที่บอกนะครับในส่วนของผมเองก็จะขออธิบายหรือพูดเฉพาะในส่วนที่ตัวเองรู้แล้วกันเนาะส่วนท่านไหนที่ มีข้อมูลนะครับ หรือว่า มีเทคนิคอย่างอื่นนะครับ ก็สามารถแชร์หรือว่าแชร์ไว้ใต้ลิงก์ได้นะครับคอมเมนต์มาได้นะครับผม เนาะ เรามาดูเรื่องของตัวเชื้อราก่อนที่มาของเชื้อราก่อนนะครับ ว่ามันมีทั้งหมดอยู่3ทางด้วยกันนะครับ อย่างที่1นะครับมากับเมล็ดพันธุ์นะครับที่เราจะทำการเพาะนั่นแหละนะครับ ส่วนที่2นะครับก็จะเป็นวัสดุเพาะนะครับ ซึ่งวัสดุเพาะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของตัวดินนะครับ ที่เป็นวัสดุเพาะหลักนะครับ ส่วนที่3ก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อมนะครับ สภาพแวดล้อมที่ทำให้เกิดตัวเชื้อรานะครับ เชื้อรานะครับที่เรา รู้จักอยู่แล้วนะครับ คือมันเป็น มีสปอร์ของเชื้อราเป็นตัวนำนะครับ นำตัวเชื้อตรงนี้ไปยังจุดต่างๆนะครับ มันก็จะ ปลิวไปตามบรรยากาศทั่วๆไป แล้วก็ไปเกาะตามวัสดุอะไรต่างๆ พวกนี้ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราเมื่อเรารู้จักวิธีเมื่อเรารู้จักที่มานะครับที่มาของเชื้อราแล้วครับมาสัก3ที่ แล้วเราจะจัดการมันยังไงนะครับ ครับรู้จักที่มาของเชื้อราทั้ง3ช่องทางแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าในแต่ละช่องทางเราจะมีวิธีการจัดการอย่างไรได้บ้างนะครับ ก็คือ ช่องทางที่1นะครับก็คือทาง เมล็ดพันธุ์ใช่ไหมครับเมล็ดพันธุ์ที่เราได้มานะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คือเรื่องของการทำความสะอาดก่อนที่เราจะไปแช่เม็ดแล้วก็บ่มเม็ดไว้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ค่อนข้างสำคัญ ซึ่งตัวผมเองนะครับ ผมจะใช้วิธีการล้างน้ำให้สะอาดนะครับ หลายๆรอบนะครับ โดยนะครับถ้าเป็นการล้างโดยน้ำผ่านไหลผ่านนี่ก็จะค่อนข้างที่จะดีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เรื่องสำคัญที่สุดคือเรื่องของการทำความสะอาด เมล็ดพันธุ์นะครับ ในการทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์มันมีเทคนิคอยู่นิดนึงนะครับ ที่ผมใช้แล้วมันก็ ย่นระยะเวลาในการ คัดเม็ดที่เสียออกได้ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ตรงที่ว่าเราเอาเมล็ดพันธุ์ลงไปแช่น้ำล้าง แล้วก็เอาออกนะครับ โดยออกไปใส่ภาชนะอีกภาชนะหนึ่งนะครับ แล้วก็ล้างอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนที่เราเอาตัก เม็ดที่มันลอยอยู่นะครับ ออกไปไว้อีก ภาชนะหนึ่งตรงนี้เนี่ย คือมันจะมีเม็ดที่แตกที่เสียที่เน่าอยู่มันจะจมอยู่ด้านล่างแล้วก็ทิ้งไปนะครับ อันนี้ก็จะช่วยได้นะครับ ยกเว้น เมล็ดพันธุ์ที่มันถูกเมล็ดถูกแมงกินข้างในนะครับ เหลือแต่ เปลือกอะไรพวกนี้มันยังอยู่ตรงนั้นอยู่เดี๋ยวเราค่อยคัดออกอีกทีหนึ่งเนาะอันนี้ก็คือช่องทางที่1ของเชื้อราที่มาก็คือเรื่องของ เมล็ดพันธุ์นะครับ ต้องทำความสะอาดล้าง 5 6 7 รอบก็ล้างไปนะครับ ถ้าน้ำมันยังเหลืองอยู่เราก็ต้องล้างออกให้หมดนะครับ ก็จะช่วยได้ในส่วนตรงนี้นะครับ ในส่วนที่ 2 ช่องทางที่ 2 ที่เชื้อรามาอย่างที่บอกว่าในดินนะครับ ในดินที่เราทำเพาะปลูกหรือว่าเป็น ถือว่าเป็นวัสดุเพาะหลักของเราตรงนี้แหละนะครับ ถ้ามันปนเปื้อนนะครับ มีเชื้อรา แล้ว เวลาเราเพาะแน่นอนปัญหาเรื่องเชื้อราที่จะขึ้นต้นของเรามีแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็น วัสดุสำคัญเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ต้องเลือกแหล่งที่มาของดินให้ดีนะครับ ก็อย่างตัวผมเองก็จะเลือกใช้ตัวดินนะครับ ที่เป็นถุงดินถุงนะครับ คือ อย่างหนึ่งคือไม่มีเวลานะครับในการที่ต้องมาผสมดินเองนะครับ ตัดเรื่องของการเสียเวลาเรื่องของการหาวัสดุต่างๆ ในการผสมดินอะไรประมาณนี้นะครับ หรือบางคนก็จะใช้ตัวขุยมะพร้าวอะไรประมาณนี้ แต่ผมจะใช้ดินครั้งเดียวจบเลยซื้อมาเป็นถุงนะครับ แล้วก็ แหล่งที่มานะครับ ถ้าเจ้าไหนแหล่งไหนที่ผมซื้อมาแล้วมันไม่มีเชื้อราก็จะซื้อเจ้านั้นตลอดอะไรประมาณนี้นะครับ ถามว่าถ้าซื้อมาแล้วมันมี เชื้อราแล้วมันเกิดเชื้อรา มันพอจะมีทางแก้ได้ไหมก็มีบ้างนะครับ ตรงที่ว่าเราก็สามารถเอาไปตากแดดหรือว่ากำจัดเชื้อราก่อนนะครับ อันดับแรกอาจจะช่วยได้บ้างนะครับลองดูนะครับ ใครที่ซื้อมาแล้วไม่อยากจะเอาไปโยนทิ้งนะครับ เพราะว่า ดินมันมีเชื้อราอะไรพวกนี้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้สามารถแก้ได้โดยการเอาไปตากแดดอะไรพวกนี้ก่อนนะครับ ช่องทางที่3นะครับคือช่องทางเกี่ยวกับ สภาพแวดล้อมนะครับ บรรยากาศในการเพาะต่างๆนะครับ ที่ผมเจอบ่อยที่สุดคือเรื่องของการทับถาดนะครับทับถาดแล้วนะครับอย่างที่ผมเคยบอกตั้งแต่เบื้องต้นว่าเชื้อรานะครับมันจะมีตัวเร่งที่ทำให้มันเกิดขึ้นได้ไวหรือเกิดขึ้นได้เนี่ยก็คือเรื่องของความชื้นนะครับความชื้น ความอับก็คืออุณหภูมิที่เขาได้พอเหมาะนะครับเพราะฉะนั้นในการเราทับถาดเนี่ยนะครับทับถาดไว้เนี่ยมันจะมีอุณหภูมิความร้อนนะครับเวลาที่เรายกออกเราสังเกตได้เลยว่ามันอบอ้าวนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละนะครับตัวที่ทำให้เกิดตัวเชื้อราได้ครับเพราะฉะนั้นระหว่างการทับถาดนะครับเราจะต้องยกออกมาแล้วก็ลดน้ำแต่ไม่ต้องลดเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะชื้นจนเกินไปนะครับลดเพื่อลดอุณหภูมินะครับที่เราทับไว้นะครับจะสังเกตว่าเวลาเรายกขึ้นมาแล้วมันจะมีกลิ่นอับๆเหม็นๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันอบอยู่ทั้งคืนถ้าใครเอาทับไว้อย่างนั้น 24-48 ชั่วโมงนะรับรองนะครับเชื้อราถามหาแน่ๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ บรรยากาศหรือว่า สภาพแวดล้อมนะครับที่ทำให้เกิดเชื้อราได้นะครับ ครับเราก็รู้จัก ที่มาของเชื้อรามี3ช่องทางแล้วก็วิธีการจัดการเบื้องต้นนะครับนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของการต้องคอยศึกษาแล้วก็ดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับว่า มันเป็นลักษณะไหนพอจะแก้ได้หรือเปล่าอาจจะต้อง ลองผิดลองถูกเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าตัวผมเองก็ไม่ได้รู้ทุกขั้นตอนก็คือเอาแค่ตัวในส่วนของที่ตัวเองเคย มีประสบการณ์มาแล้วกันเนาะก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะครับก็อาจจะเป็น วิทยาทานให้กับผู้ที่เริ่มต้นปลูกหรือว่าเพาะ มือใหม่นะครับหรือคนที่อยาก เจอปัญหาอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะลองจัดการลองวิธีที่ผม เล่าไปให้ฟังเมื่อสักครู่ได้นะครับ เพื่อ จะสามารถช่วยได้นะครับว่าปัญหาที่เรากำลังประสบอยู่นะครับ หลักๆอย่างที่บอกช่วงนี้หน้าฝนนะครับหน้าฝนก็สำคัญนะครับเรื่องของความชื้นนะครับความชื้นถ้าเราลดน้ำเยอะเกินไปนะครับมันก็จะทำให้เกิดเชื้อรานั่นเองนะครับความชื้นอากาศอบอ้าวอะไรพวกนี้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นในส่วนของต้นอ่อนที่ผมจะสังเกตได้ว่า เขียวแล้วนะครับ วันก่อนยังเหลืองอยู่เลยนะครับอันนี้ รับแสงวันสุดท้ายเดี๋ยวเย็นนี้ตัดแล้วนะครับก็จะเป็นอายุครบ1อาทิตย์พอดีนะครับในการนับรอบ1อาทิตย์ของผมนี่ก็จะนับ วันตั้งแต่วันแช่เลยนะครับแช่วันไหนก็ตัดวันนั้นง่ายๆนะครับ เนาะอันนี้ก็จะเดี๋ยวสุดท้ายจะให้ดูในส่วนของ ต้นอ่อนนะครับที่ผมเพาะนะครับว่า จะ ขาวยาวอวบขนาดไหนนะครับ บอกเลยว่าสะอาดมากนะครับ เวลาที่เราล้างเราจะล้างง่ายมากนะครับ ดินที่ติดอยู่ใต้ใบนี้แทบจะไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้การโรยดินนะครับโรยดินมันมีข้อดีของมันคือรากไม่ลอย แต่ว่า ข้อเสียคือล้างยากมากนะครับ แล้วก็ดูสกปรกนะครับ คนผู้บริโภคก็จะเห็นแล้วก็ ไม่อยากซื้อซ้ำอะไรประมาณนี้นะครับเนาะ โอเค ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ สวัสดีครับ